ฮะ
เกาเหลา
วันนี้วันนี้ฉีดยายัง ฮะ
ยังไม่ดี
วันนี้ฉีดยายัง
วันนี้ครับ
เฮ้ยไหนหันหน้ามาดูสิ โอ้ยหน้าตาเราเลยเลยใครฉีดยาให้
ไม่
แม่ฉีดวันละกี่เข็ม
เข็มเดียวครับ
เข็มเดียวนี่ ฉีดแก้อะไรฉีดแก้อะไร
แค่เบาหวาน
นี่ไปทำอะไรมาเป็นเบาหวาน
มันจิตนี่นี่น้ำตาล
น้ำตาล ไอ้ไปกินน้ำอัดลมมันก็เป็นเบาหวานเลย เนี่ยอยากยืนนานๆไหม
อย่างยังไง
เนี่ยอยากตายไหมหรืออยากอยู่นานๆเนี่ย
ไม่
ถ้าไม่อยากตายก็เลิกกินน้ำอัดลมเลยเลย
พูดมาทำไมก็ไม่รู้
ใคร
ครู
ครูครูที่ไหน
ครูกศน
เนี่ยเขาเข้ามาสอนเด็กๆเขาเด็กๆสอนเด็ก เอามาใช้ให้เด็กนักเรียนมาสอบเทคนิคไม่ใช่นะ ให้เด็กสอบเทคนิคสอบเข้าอ่ะใช่ไหม
ครับ
นี่ เลิกหรือยัง ฮะ
ไม่รู้ครับ
โอ้หน้าตาหล่ออย่างนี้ธรรมดาเลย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  เรายิ้มเนี่ยโอ้โหวันงามเลยเลยเลยโอ้อายุมือไหว้หน่อยเด้อ โอ้ยสาธุสาธุอายุวันโนสุขังพลังอายุมั่นขวัญยืนเป็นร้อยร้อยปีเลย
สาธุ ครับหลวงพ่อ หลวงพ่อผมอยากโดนน้ำมนต์
ฮะ น้ำมนต์เนี่ยเออเดี๋ยวจะปรุงให้เอออ่านวดก่อนนวดก่อน เนี่ยเดี๋ยวช่างจะทำงานได้เลยเออ ช่างกำลังทำงานอยู่โอ้ยเอกนวดเป็นกันเนี่ยเนี่ยเนี่ย อายุยืนได้บุญได้กุศลเลยได้เนี่ยเนี่ย ตายไปจะได้ขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ใช่ไหมเอก <laughs> อ่ะพอแล้ว